ของพระธรรมชโยกับวัดพระธรรมกายนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ครบกำหนด สี่ วันแล้วนะคะตามที่เจ้าหน้าที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ก็สามารถที่จะนำหมายค้นเข้าไปค้นวัดพระธรรมกายได้นะคะศาลอาญาเนี่ยอนุมัติแล้วนะคะแต่ว่ารอมาสี่วันค่ะที่สุดแล้วก็ยังไม่มีเงาของเจ้าหน้าที่เอาหมายค้นเข้าไปตรวจค้นในวัดอยู่ดีนะคะซึ่งความคืบหน้าวันนี้หลายคนจับตาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะว่าเอ๊ะจะมีการเข้าปฏิบัติการยึดกำแพงวัดของทาง ดี เอส ไอ ตามที่มีกระแสข่าวมาหรือไม่ซึ่งล่าสุดช่วงเช้าก็ผ่านมาแล้วนะคะสรุปแล้วก็คือว่ายังคงเงียบเหงานะคะยังไม่มีการเข้าไปปฏิบัติการยึดกำแพงวัดพระธรรมกายแต่อย่างใดแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยนะคะก็ตั้งด่านรอบๆวัดแล้วก็มีการตรวจดูรถตู้ประจำทางแล้วก็ไม่ประจำทางที่เข้าออกวัดด้วยนะคะส่วนช่วงบ่ายวันนี้ประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะทางตำรวจสภ.คลองหลวงกับทางเจ้าพนักงานเทศบาลเมืองท่าโขลงเขาเอาป้ายไวนิลขนาดใหญ่ค่ะใจความสำคัญอยู่ที่ว่าของกลางคดีอาญา
ครับ
ที่ สองสองแปดสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้ามใช้ห้ามเคลื่อนย้ายหรือกระทำการใดๆให้สูญหายเสียหายถ้าหากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและถูกดำเนินคดีต่อไปนะคะแล้วก็ลงชื่อไว้ว่าสภ.คลองหลวงนะคะทั้งหมดเนี่ยไปแปะไว้อย่างนี้ สิบเจ็ด จุดด้วยกันนะคะสิบเจ็ด
ครับ
จุดที่ว่านี้ก็คือ สิบสอง จุดเนี่ยเอาไปติดตามประตูต่างๆของวัดพระธรรมกายนะคะส่วนอีก ห้า จุดเนี่ยนะคะก็ไปติดที่ประตูวัดพระธรรมกายในเขตพื้นที่ของอบต.คลองสามอำเภอคลองหลวงปทุมธานีทั้งหมดมีทั้งหมด สิบเจ็ด จุดด้วยกันนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ทางวัดก็โต้ด้วยนะครับก็เป็นการโต้ด้วยกฎหมายทางวัดเองบอกว่าทำได้เพราะว่าอาคารหรือว่าสิ่งปลูกสร้างเพื่อการศาสนาไม่ได้รับอนุญาตนั้นกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองห้าห้าศูนย์อาคารที่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาปกติแล้วตามกฎหมายไม่ต้องขออนุญาตครับแต่ว่ามีการยื่นแบบก่อสร้างไปที่พนักงานท้องถิ่นเพื่อรับทราบซึ่งดูตามเนื้อหาแล้วอาคารที่ทำเพื่อพระศาสนาให้ดูมาตราเจ็ดแล้วก็มาตราสี่ซึ่งก็บอกว่าทางวัดดำเนินการมาอย่างถูกต้องขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรของวัดก็บอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของกฎหมายครับทางวัดเองก็ได้รับอนุญาตในการก่อสร้างอาคารใช้กฎหมายเดียวกันแล้วครับไม่ใช่เฉพาะวัดพระธรรมกายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายกฎหมายก็ติดตามรายละเอียดแล้วก็กฎระเบียบต่างๆถูกต้องแล้วแล้วก็ยังติงสื่อมวลชนด้วยนะครับที่มีการลงข่าวนำเสนอว่ามีการเตรียมพระเปื้อนจีวรหรือว่าจีวรเปื้อนเลือดครับ
ค่ะ อืม อืม
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่า ดี เอส ไอ ถ่ายภาพพระธรรมชโยได้ไม่แน่ใจครับผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรของวัดว่าไม่แน่ใจว่าเป็นภาพจริงหรือไม่เพราะว่าไม่ได้เห็นพระธรรมชโยมาตั้งแต่พฤษภาคมแล้วนะครับ
ค่ะส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะเมื่อห้าโมงเย็นนี้เองนะคะทางสารวัตรปราบปรามสภ.คลองหลวงเอาหนังสือขอความอนุเคราะห์ส่งตัวพระธรรมชโยซึ่งทำความผิดพรบป่าไม้รวมถึงทางนายองค์อาจธรรมนิธานะคะทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์และความผิดหมิ่นประมาทซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะคะมาติดที่บริเวณหน้าประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายด้วยก็คือสรุปแล้วขอให้นำตัวเนี่ยมาพบกับทางตำรวจสภ.คลองหลวงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนภายในเจ็ดวันไม่อย่างนั้นแล้วจะถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายฐานที่เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการทำหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่วัดพระธรรมกายกันบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่เริ่มที่จะติดป้ายบริเวณทางเข้าออกของวัดพระธรรมกายรวมถึงแนวกำแพงวัดด้วยค่ะ โดยระบุว่าเป็นของกลางในคดีอาญา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดีด้วยกันนะคะ ขณะที่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย วันนี้นะคะค่อนข้างบางตากว่าทุกวันที่ผ่านมาค่ะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นั่นเป็นอย่างไร ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ คุณสมเกียรติหนุ่มมหันต์ค่ะ
เชิญค่ะคุณสมเกียรติคะ
ขอบคุณครับทั้งสองท่านครับเจ้าหน้าที่จะเข้าดำเนินการติดป้ายเพื่อยึดของกลางนะครับที่เป็นของกลางในคดีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคดีนะครับที่ทางตำรวจพบการกระทำความผิดของวัดพระธรรมกายเพิ่มเติมนะครับในขณะที่บรรยากาศโดยรอบวัดนะครับกลุ่มลูกศิษย์วัดนะครับยังคงบางตานะครับในพื้นที่เขตสังฆาวาสนะครับที่วันนี้ไม่มีการจัดให้สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ครับ กลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายที่จะเข้าไปในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่วันนี้ดูบางตากว่าทุกวันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของวัดเริ่มมาตั้งโต๊ะคัดกรองบุคคลที่จะเข้าออกภายในพื้นที่เขตสังฆาวาสในช่วงสายของวันนี้นะครับและไม่ได้มีการจัดการสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเหมือนกับสี่วันที่ผ่านมาในตรงพื้นที่ตรงบริเวณนั้นนะครับ ทั้งนี้นะครับมีการรายงานข่าวนะครับระบุว่าเจ้าหน้าที่จะนำป้ายไวนิลมาติดบริเวณทางเข้าออกและแนวแนวกำแพงวัดพระธรรมกายโดยระบุว่าเป็นของกลางในคดีอาญา สองสองแปดสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าห้ามใช้ห้ามเคลื่อนย้ายหรือกระทำการใดๆให้สูญหายเสียหายหากฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายโดยจะเริ่มต้นติดที่ประตูแปดถนนเลียบคลองสองนะครับที่วันนี้ทางวัดเปิดให้รถสามารถเข้าออกได้แต่จะอนุญาตเฉพาะลูกศิษย์วัดเท่านั้นนะครับที่จะเดินทางเข้าออกได้โดยแต่ละประตูนะครับมีลูกศิษย์วัดและพระลูกวัดมาประจำการเฝ้าสังเกตการอยู่ขณะที่วัดพระธรรมกายนะครับทางทนายความเตรียมที่จะแถลงข่าวในประเด็นนี้ว่าการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัดไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจากท้องถิ่นครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับทางทนายความของวัดก็เตรียมที่จะแถลงในประเด็นนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายในช่วงบ่ายครับ